มาครับทุกคน ตอนนี้อยู่อีเวนต์ฮาโลวีนนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาทำภารกิจถ้ำแห่งวิญญาณนะครับ ระดับยากนะ มาดูซิว่ามันจะยากขนาดไหนนะครับ ไปเริ่มกันเลย ผมก็เตรียมของมาไม่เยอะนะ ก็เอามาพอประมาณนะครับ ก็มีชุดมา1ชุด แล้วก็ปืนมาสัก 2-3 กระบอกนะครับ แล้วก็ยามาสักประมาณ4 4 50 ประมาณ4ถึง50 52นะ แล้วก็อาหารก็เตรียมมาแบบนี้นะครับผม ที่จริงแล้วอาหารควรจะเป็นเซตนี้นะ แต่พอดีว่าผมขาดไอ้เจ้าชิ้นนี้ไปนะครับ ไม่ได้ไปคราฟมานะครับ ลืมไม่ได้เตรียมของไว้ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากอะไรก่อนดี ระหว่างลูกซองกับเย็นๆ งั้นเอาเย็นๆก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าลูกซองเราก็แรงพอสมควรนะครับ ยังไม่ต้องอัพความแรงก็ได้ อัพ stun ด้วยก่อน ผมต้องการ stun ศัตรูให้ศัตรูเดินช้าที่สุดนะ เราจะได้ยิงสบายๆหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวเอานี่เก็บก่อนแล้วก็เอาปืนอันนี้มาแล้วกัน เหมือนใช้ลูกซองเป็นลูกซองระดับ4นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าจากที่เราได้ลองเล่นไปแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่ามันเอาอยู่นะฮะ ยังได้อยู่ เพื่อไม่ให้เป็นการเปลืองทรัพยากรมากจนเกินไปนะฮะ ก็จะใช้ปืนนี้แหละ เห็นไหมก็ยังโอเคอยู่นะ ใช้ปืนระดับ4 ลูกซองระดับ4นะครับ แล้วก็ใช้เย็นเยือกเห็นไหม ตัวของวิญญาณมันจะแข็งตัวนะครับ พวกวิญญาณอินเดียแดงเห็นไหม เนี่ยมันจะแข็งตัวมันจะเดินช้านะครับ เป็นการสตันศัตรูไปในตัว นี่ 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 เห็นไหมมันก็ช้าลงนะครับ ต้องอัพให้เป็นระดับ2มันถึงจะแบบเดินช้ากว่าเดิม อันนี้เอาอะไรดี เย็นเย็นกับผู้นำหมาป่าผี เอาผู้นำหมาป่าผีก่อนแล้วกัน นี่มีมา2ตัว skill พวกนี้ก็จะเป็นแบบสุ่มนะ แต่ก็มันจะมีทั้งหมดอยู่4อย่างนี่แหละนะครับ ไม่ได้หนีกันมากหรอก ไป อย่างที่2นี่มีหมาป่าคอยช่วย ไม่ยากนะ ผมว่าไม่ยากเท่าไหร่ ไม่ยากไป ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่นะ จากที่ได้ลองเล่นมานะครับ นี่ ยังโอเคอยู่ เปลี่ยนปืนแล้ว รู้สึกเริ่มตึงๆหน่อยแล้ว เดี๋ยวมันจะช้าไปนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอก ไม่อยากให้คลิปมันยาว เราก็ไม่อยากเสียเวลาอยู่ตรงนี้นานด้วย เดี๋ยวต้องไปทำอย่างอื่นต่อ ต้องไปฟาร์มนู่นนี่นั่นอีก นี่ ง่ายว่ะ ง่าย ต่อไปเป็นอะไรต่อ โอ้ ไม่ต้องเลือกอะไรมากเลย สายฟ้ามาเลยมา ไปต่อ เปิด โอ้โห ลูกซองดูซิ อันนี้ยากไหม เห็นไหม ถ้าใช้เย็น ใช้เย็นเย็นเย็นน่ะ เอาพูด ชื่อ skill มันแปลกๆเนาะ มันทำไมมันไม่เขียนว่าเย็นจะเยือกวะ หรือไม่ก็แช่แข็งอะไรก็ได้ <laughs> มันต้องว่าเย็นๆด้วยวะ เห็นไหม พอใช้เย็นๆเงี้ย skill เย็นๆอ่ะ มันจะทำให้มันจะ stun ศัตรูได้นะ ทำให้ศัตรูช้าลงนะครับ เราก็จะได้แบบสร้างระยะยิงได้สบายๆ นี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อีเวนต์นี้ไม่ค่อยเปลืองชุดนะ จากที่ผมได้ลองทำมาคือมันไม่เปลืองชุดเลยเว้ย ชุดเดียวก็เอาอยู่แล้ว ชุดที่ผมใส่เนี่ยนะครับ ผมว่าชุดระดับ4ก็เอาอยู่นะของระดับ4ก็เอาอยู่นะผมว่าระดับความยากขนาดเนี้ย โอ้เย็นๆเลยไม่ต้องคิดอะไรมากไป ต่อเนี่ยผมเอาดูคุณดูชุดผมดิเห็นไหมยังไม่ค่อยแตกมากเลย เนี่ยความเสียหายยังไม่เยอะเลยนะครับโหลืมใส่ยาไม่รอดมาได้ไงวะเนี่ย <laughs> ดีนะไม่ตายเมื่อกี้ ลืมถือยาเฉย เนี่ยผมว่าใครที่อยู่ระดับ4มีชุดระดับ4เงี้ยนักชุดนักดนปืนอ่ะผมว่าเอาอยู่นะ ระดับความยากไม่ได้ยากมากเลยนะดูจากคลิปนี้ก็ได้นะครับผมว่าไม่ยากเลยนะครับ เอาอาวุธระดับ4ก็เอาอยู่ แต่ต้องแบบมี step หน่อยอะต้องแบบ skill play ต้องพอสมควรอะ เพราะว่าด่านสุดท้ายคือมันจะโหดหน่อยนะครับ แต่ว่าระดับแต่ว่าด่านแรกๆจนถึงด่านสุดใกล้ใกล้ด่านสุดท้ายมันจะไม่เท่าไหร่ผมก็ไม่ได้นับอีกแล้วมันกี่ด่าน <laughs> นับจาก skill เอาก็ได้อะนับจาก skill เอาก็ได้ skill 1 skill ต่อ1ด่านแล้วกันนับเอางั้นก็ได้ นี่ เนี่ยพอเย็นเย็นระดับ2ยืนเฉยเลยใช่ป่ะเนี่ยเห็นป่ะพอเย็นเย็นระดับ2อ่ะมันยืนเฉยเลยเห็นป่ะ เนี่ยยืนนิ่งเลยถ้าเป็นระดับ1คือมันยังเดินมาหาเราได้อยู่นะครับ แต่กับบางตัวก็เดินอยู่นะเห็นอยู่ นี่ ต่อไปก็ สายฟ้ากับ ลูกซองเหรอ เอาอะไรดีวะเอาลูกซองหน่อยแล้วกันมั้งรู้สึกว่าศัตรูเริ่มถึกขึ้นแล้วเอาลูกซองมา อันนี้ก็จะเพิ่ม damage ให้กับปืนลูกซองนะครับ ผมจะเอานี้มานี่แหละ มันเริ่ม อันนี้ก็เป็นด่านที่4เนาะ นี่ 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 เย็นๆมันก็เป็นบางตัวนะที่ยืนเฉย แต่ก็โอเคอยู่ก็ มันก็ยังดีกว่าระดับแรกระดับแรกคือยังเดินหาเราได้อยู่เป็นบางตัวที่มันเดินแต่มันจะเดินช้ากว่าเดิมอ่ะ เนี่ยโอ้โหแล้วมันดูดิดูวิญญาณอินเดียแดงโผล่มาดิโอ้โหเต็มไปหมดเลย มันแล้วมันก็ไม่ชอบยืนเป็นกลุ่มเลยนะผมก็พยายามวิ่งพยายามที่ผมวิ่งไปวิ่งมาไม่ใช่หรอกพยายามวิ่งล่อให้มันมาอยู่รวมกันจะได้ยิงทีเดียว จะได้ไม่ต้องเปลืองกระสุนไงเวลายิงออกไปแล้วอยากจะให้มันโดนศัตรูได้มากที่สุดอะ นี่ โอเคหมด ต่อไปเป็นอะไร เอาระเบิดมาดีกว่ามา นี่ด่านที่5ลุยต่อ เป็นไอ้นี่มายิงเขาให้ยิงเขาให้ โอ้โหหลบหลบหลบ ไอ้พวกนี้มาเยอะ เยอะเยอะยืนแช่ไม่ได้ต้องเดินไปมาบ้างนี่ โอ้โหเยอะจริงอย่างกับมดเลย เราเข้ามาในรังมดเปล่าวะเนี่ยโอ้ยเกือบตายเกือบตาย ดีนะกดปั๊มยา ทีแรกกดปั๊มยาเกือบไม่โดนที่เกือบตายเมื่อกี้กดปั๊มยาแล้วมันไม่โดนฮะ ใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆทำไปค่อยๆเล่นไปโอ้โหล้มเฉย โดนระเบิดพวกมันนี่แหละเนี่ยมันไม่ยอมเล็งไอตัวเนี้ยให้ไอหัวโจกอะ โอเคเรียบร้อยตายจนได้ต่อไปเอาดี ระเบิดไหมหรือว่าลูกซองดี เอาเป็นลูกซองก็ได้ระเบิดไม่ต้องละ เอายาให้หมีก่อนยาก็ไม่พอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยฟาร์ม ว่าจะเตรียมตัวอย่าเตรียมตัวไม่ทันอีเวนต์นี้มาก่อนเทศกาลฮาโลวีนมาก่อนเลยยังไม่ทันได้เตรียมตัวเลย มา ยิงเข้าไปยิงเข้าไป หลบหลบยิงยิง ชึบชึบ โอ้โหดูสายฟ้าเลยโคตร OP อ่ะเนี่ยดูดิ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบแต่ละคนนะชอบเล่นแบบไหนก็จัดแบบนั้นไปเลยนะ ถ้าเป็นระดับ4ผมว่าควรจะต้องอัพ ควรจะต้องใช้ skill ที่มันเป็นแบบพวกอาวุธปืนอ่ะแบบ buff ปืนของเราให้มันแบบแรงๆหน่อยอ่ะเพราะว่ามันต้องใช้ในด่านสุดท้ายไงถ้าเป็นด่านสุดท้ายคือแบบมันต้องเจอกับบอสไง ต่อไปเป็นสายฟ้าเลยไม่ต้องคิดอะไรมาก เราไม่ได้ใช้ลูกโม่นะผมไม่ได้ใช้ลูกโม่ก็เลยไม่ต้องใช้เพราะลูกโม่มันจะเป็นแบบ ลูกกระสุนมันจะเด้งไปโดนอีกตัวหนึ่งก็คือโดนยิงหนึ่งนัดแต่มันจะโดน2ตัวแต่ว่าตัวที่2จะโดน damage แค่ 50% นะครับ แล้วธนูผมก็ไม่ได้ใช้ด้วยก็เลยไม่ได้เอามา เนี่ยใช้แค่นี้ก็พอแล้วปืนลูกซองไม่ต้องใช้หรอกธนู ถ้าเป็นธนูมันก็จะยิงแบบยิงธนูออกเป็น ยิงเอาเป็น3ลูกแล้วก็มียิงธนูระเบิดด้วยนะ แต่นั้นก็จะนั่นหน่อยด่านสุดท้ายแบบมันจะต้องเป็นความสามารถที่แบบสีม่วงอะระดับสูงอะ ผมว่ามันสุ่ม skill ให้กับ ตัวเราก็ตรงที่เราใช้อาวุธหรือเปล่าวะน่าจะใช่นะมันจะดูที่ว่าเราใช้อาวุธอะไรแล้วมันจะสุ่ม drop ไอของพวกนั้นมาให้หรือเปล่า เพราะตั้งแต่เท่าที่ผมเล่นมาเนี่ยผมสังเกตดูผมรู้สึกว่าอาวุธเนี่ยอย่างไอเนี้ยผมสังเกตว่ามันจะสุ่มแต่ไอเนี้ยให้ผม มันเป็นเพราะว่าผมใช้ลูกซองหรือเปล่าวะผมลงด่านผมลงถ้ำวิญญาณมาเนี่ยผมลงมา2รอบแล้วนะแล้วมันก็สุ่มให้แต่ไอเนี่ย สุ่มให้ skill สีม่วงที่เป็นลูกซองให้ผมตลอดเลยเว้ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะผมคิดว่าถ้าน่าจะเป็นแบบเราถืออาวุธอะไรมันก็จะสุ่มอันนั้นมาให้มากกว่านะ โอ้โหนี่ด่านสุดท้ายแล้ว มีทั้งหมด6ด่านเนาะ จำมันได้จำไม่ได้ถ้าไอ้นี่ตายมันจะแปลงร่างเป็นไอตัวใหญ่โอ้โหโดนระเบิดไม่ใช่ระเบิดเป็นสายฟ้าฟาดลงมา หลบแทบไม่ทันไม่ใช่ไม่ทันไม่ใช่แทบไม่ทันไม่ทันด้วย หลบก่อนหลบก่อนโอ้มันมาแล้วมาแล้วยิงต่อยิงต่อ โอ้โห โอ้โห ช้ามาก เปลี่ยนเป็นลูกซองแล้วกัน ลูกซองผมยิงแบบ double barrel นะ ก็คือแบบยิง2ลูก ยิง1ครั้งออก2ลูกอะ บุ้มบุ้มบุ้ม ลากมานี่ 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 ลากมาตรงนี้ นี่ ให้มันไปอยู่ตรงนู้น สู้กับบอสมา ตามมาทำไมแล้ว กูจะยิงกับบอส โอ้โห นี่ช้าว่ะ ช้ามาก ไม่ได้อัพอะไรมาเลย เอาลูกซองเนี่ยมาอัดเข้าไปเลย นี่ ใช้ลูกซองยิงทีไหลเป็นน้ำ ไหลเป็นน้ำไปเลือด มาโอเค หมาเรามาช่วยแล้ว โอ้โห เป็นไง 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 โอ้ อย่างนี้ อัพ เอาหมาวิญญาณมาก็ดีแล้ว มาช่วยกัด โอเค เรียบร้อย เหลือตัวเดียว จบข่าวครับผม มีทั้งหมด6ด่าน เคลียร์เรียบร้อย ไม่ยากนะ ผมว่าระดับความยาก สำหรับผม ผมมองว่ามันไม่ยากเท่าไหร่นะ ยังโอเคอยู่ ไม่ได้รู้สึกต่างจาก รอบแรกที่เรามานะครับ เนี่ยเป็นระดับยากนะ ผมมาลองดูแล้วก็รู้สึกว่า มันไม่ได้ยากมากนะครับ เนี่ยดูชุดผมดิ เห็นปะ ไม่เปลืองชุดนะ ทีแรกผมคิดว่ามันจะเหมือน ถ้ำ ไม่ใช่ดิ ผมคิดว่ามันเหมือนกับบททดสอบภูเขาแบบ โอ้โห ชุดเชิ้ตจะพังเละเทะ ไม่ใช่เลยนะ ผมก็ตกใจเหมือนกันว่า มันความเสียหายของชุดน้อยมาก โอเค เรียบร้อยครับ นี่ก็เป็นระดับยากนะ เคลียร์เรียบร้อยแล้วก็ โอเค ก็จะมีมาประมาณนี้ครับผม ผมหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆได้นะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไปไม่มากก็น้อยนะครับผม ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย เดี๋ยวขอตัวไปสุ่มสล็อตดูก่อน